โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox My Restaurant นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการหาเงินให้เร็วๆสำหรับเกมนี้นะครับผมซึ่งเป็นวิธีที่ผมเนี่ยใช้ในการเล่นของผมเองนะครับผมคือในระดับเริ่มต้นถึงระดับปานกลางนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่อยู่ในระดับสูงที่มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน หรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วก็ฟังไว้เล่นก็ได้นะครับผมนี่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นแล้วก็คนที่อยู่กลางๆเกมประมาณผมนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยก็ไม่ใช่วิธีดีที่สุดอย่างที่พูดไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับในหลาย ๆ เกมด้วยนะ คือเป็นวิธีที่ผมเนี่ย พยายามหาขึ้นมาเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแหละนะครับผมก็ฟังไว้เล่นๆก็ได้นะครับผม โอเคครับผมซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะครับในการที่จะเอ่อเอ่อในการที่จะแบบหาเงินได้เร็วๆในเกมนี้นะครับผมวิธีแรกนะครับนั่นคือการบริหารและการวางพวกของต่างๆในเกมนะครับผมซึ่งหลักการของเกมนี้เนี่ยก็คือเอ่อตอนแรกอันดับแรกเนี่ยคือจะมีลูกค้าเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็พนักงานเสิร์ฟเนี่ย พนักงานนะครับผมจะทำการรับลูกค้าเข้ามาแล้วก็ลูกค้าจะไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็สั่งออเดอร์นะครับแล้วก็พนักงานเนี่ยจะหยิบออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเนี่ยไปไว้ที่ไปไว้ที่เอ่อ ไปไว้ที่ออเดอร์ตรงนี้นะครับผมเป็น ที่รับออเดอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเชฟนะครับผมจะรับออเดอร์ตรงนี้ไปทำอาหารในครัวนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย พยายามวางจุดรับออเดอร์ตรงนี้นะครับผมให้ใกล้จุดทำอาหารที่สุดนะครับเพื่อให้เชฟเนี่ยหยิบ หยิบออเดอร์แล้วก็ไปทำได้ง่ายแล้วก็กลับมาส่งออเดอร์ที่เสร็จแล้วได้ง่ายนั่นเองนะครับผมสำหรับชั้นแรกๆนะแล้วก็สำหรับชั้นที่สองชั้นที่สามในเริ่มเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่า ควรนะครับผมวางจุดรับออเดอร์ไว้ใกล้จุดวาร์ปนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับคือเดี๋ยวสมมติถ้าแบบมีออเดอร์มาใช่ไหมครับผมเดี๋ยวรอมีออเดอร์สักนิดนึงนะรอแบบนิดนึง เอ่อไหนพนักงานมาส่งออเดอร์เร็ว คือเวลาพนักงานมาส่งออเดอร์เนี่ยครับผมเชฟเขาจะวาร์ปจากชั้นล่างใช่ไหมครับผมแล้วก็มารับออเดอร์ชั้นชั้นบนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กลับไปทำอาหารชั้นล่างได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผม คือขึ้นมารับแล้วก็ลงไปทำเลยมันจะได้แบบไม่ต้องเดินมากในแต่ละชั้นนะครับแล้วก็จุดวาง sink หรือว่าวางที่ล้างจานเนี่ยควรวางไว้ใกล้ๆแบบพวกจุดวาร์ปเช่นกันเพราะว่าสมมติแบบสมมติลูกค้ากินเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อลูกค้ากินเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็พนักงานเนี่ยเขาจะเอาจานที่แบบกินเสร็จแล้วมาล้างตรงนี้นะครับแล้วก็ไปชั้นอื่นเพื่อรับลูกค้าที่อื่นต่อได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมคือหลักๆก็คือพยายามวางออเดอร์ใกล้ๆในในชั้นแรกนะชั้นแรกคือพยายามวางออเดอร์ใกล้ๆจุดทำอาหารแล้วก็ในแต่ละชั้นนะครับผมจะแนะนำว่าแนะนำว่ารับออเดอร์นะครับผมจุดรับออเดอร์เนี่ยจะใกล้จุดวาร์ปที่สุดเมื่อกี้คือเห็นไหมคือเชฟเนี่ยขึ้นมารับนะครับผมขึ้นมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปเลยนะครับนี่ครับรับแล้วก็ไปรับแล้วก็ไปนะครับผมประมาณนี้สำหรับการวางสิ่งของต่างๆในเกมนะครับผมแล้วก็ เออข้อที่หนึ่งมีอีกอย่างนึงคือการบริหารครับผมซึ่งซึ่งการบริหารเนี่ยจะ มันให้แบบตายตัวไม่ได้คือเป็นการสังเกตมากกว่าว่าสังเกตว่าจุดรับออเดอร์ต่างๆที่เราเอ่อวางไว้เนี่ยจุดรับออเดอร์เนี่ยเป็นออเดอร์ที่พร้อมทำหรือว่าพร้อมเสิร์ฟมากกว่านะครับถ้าถ้ามันเป็นพวกพร้อมทำมากกว่าเนี่ยคือเราควรจ้างเชฟเพิ่มเพื่อให้ทำไม่เสร็จให้เร็วนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพร้อมเสิร์ฟหรือว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยเราควรที่จะจ้างพนักงานเพิ่มเพื่อให้เขาเนี่ยหยิบอาหารไปส่งได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผม อ่าประมาณนี้สำหรับการบริหารนะครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดล้างจานพวกซิงค์ต่างๆเนี่ย ก็ ดูว่าเอ่อมันเต็มบ่อยไหมถ้าเต็มบ่อยก็ซื้อมาเพิ่มก็ได้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีแรกก็ประมาณนี้สำหรับการวางของแล้วก็บริหารต่างๆนะครับผมโอเคนะครับผมวิธีที่สองนะครับผมนั่นคือ เอ่อการวางโต๊ะอาหารนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้มันสามารถมีหลายหลายแบบเลยคือวางแบบโต๊ะเดียวโต๊ะคู่โต๊ะสามคนสี่คนหกคนหรือว่าจะวางแบบเป็นโต๊ะใหญ่แบบว่าแปดคนสิบคนเลยก็ได้แต่ว่าที่ผม เอ่อที่ผมดูลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมจะประมาณ สามถึงสี่ คนเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับผมคือสี่คนเห็นไหมครับ คือเพราะว่าคือเกมเนี้ยมันจะเอ่อจัดลูกค้าที่พอดีกับโต๊ะเข้ามานะครับผมคือทุกๆสี่คนที่เข้ามาร้านส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นโต๊ะแบบนี้ครับจะเป็นโต๊ะหนึ่งแล้วก็เก้าอี้สี่แบบนี้นะครับผมลูกค้าเวลาเข้าร้านจะเป็นสี่คนแบบนี้นะครับผมคือรับทีละสี่ทีละสี่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีบางครั้งที่เป็นสามก็คือ บางครั้งที่เป็นสามเนี่ยคือเป็นโต๊ะแบบหกแบบนี้ครับผมคือลูกค้าจะเข้ามาทีละสามคนเป็นสองชุดหรือว่าบางครั้งจะเข้าเป็นหกเลยก็ได้นะครับแต่ว่าที่เห็นแบบเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมแบบผมแบบวางแบบพวกเก้าอี้แบบตัวเดียวอย่างเงี้ยคือไว้แบบว่าเป็นแบบดูดูแบบดูดีนิดนึงนะครับผมแต่ละชั้นก็จะมีแบบ แบบว่าวางแบบคนเดียวอะไรเงี้ยคือแบบบางคนมากินคนเดียวอะไรเงี้ยเราแบบแคร์ลูกค้าครับผม <laughs> คืออันนี้คือผมเน้นความสวยด้วยคือแบบไม่ได้แบบเน้นหาเงินหลักๆนะครับ แต่ว่าถ้าเน้นหาเงินหลักๆเนี่ยการจัดวางโต๊ะเนี่ยคือวางไปเลยครับผมเนี่ยหก หกจะเป็นสี่จะเป็นสี่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าติดริมคือเนี่ยเป็นสามอันนี้ก็ได้นะ โอเคนะครับผมซึ่งทำไมไม่เปลี่ยนพวกโต๊ะอะไรอย่างนี้บ้างเพราะว่า คือในโต๊ะที่แบบขั้นสูงๆเนี่ยจะมีลูกค้าแบบระดับอื่นมากินอะไรประมาณนี้มันจะให้เราได้เงินสูงแต่ว่าแรกๆนะครับผม แรกๆคือเราหาเงินจากแบบพวกแบบว่าโต๊ะปกติก็ได้เพราะมันถูกครับผมมันหาเงินง่ายนะครับคือที่ผมบ่นๆมาก็มีเงินเกือบเกือบหกหมื่นแล้วครับผมคือมันค่อนข้างขึ้นเร็วสมควรเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมคือโต๊ะเนี่ยวางแนะนำวางสี่ถึงหกนะครับผมสี่ไม่ก็หกประมาณนี้นะครับ โอเคจบไปสำหรับการเรื่องการวางโต๊ะหรือว่าวิธีที่สองนะครับแล้วก็วิธีที่สามวิธีสุดท้ายนะผมคือการอัปเกรดของนะครับ คือการอัปเกรดของเกมเนี่ยคือให้แบบตายตัวไม่ได้เช่นกันเพราะว่าคือหนึ่งครับผม คือมันดูยากแบบว่าเออตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้ยังไม่เสร็จตรงนี้แบบว่าทำเสร็จแล้วตรงนี้ยังทำไม่เสร็จประมาณนี้นะคือหลักๆคือเราดูครับผมว่าเชฟเนี่ยเขาใช้ของเราเยอะไหมนะครับ คือเชฟเขาใช้แบบพวกเอ่อพวกทำอาหารของเราบ่อยแค่ไหนนะครับผมถ้าแบบอย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช้แล้วเห็นไหมคือเตาเขียวเตาขาวนี่คือ เชฟไม่ได้ใช้เลยครับผมคือเราก็โละไปแล้วก็เอาพวกเอ่อเตาที่อัปเกรดเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเกรดโต๊ะแล้วก็อัปเกรดพวก sink ต่างๆก็คือดูว่า sink เนี่ยเต็มบ่อยไหมถ้า sink เต็มบ่อยก็พยายามเอ่อซื้อ sink ใหม่ไม่ก็ซื้อ sink แบบว่าเอ่อ ซื้อ sink แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่ามันรวดเร็วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใน shop แล้วกันนะครับ คือแรกๆเนี่ยก็ซื้อประมาณนี้ก็ได้ครับผมซื้อร้อยห้าสิบไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรามีเงินก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้คือมันจะทำมันจะทำความสะอาดเร็วแล้วก็สามารถเก็บได้ถึงห้าคือทำความสะอาดเร็วสามารถเก็บได้ห้า ห้าเขาเรียกว่าอะไรห้าห้าจานห้าถ้วยนะครับ คือมันจะเร็วค่อนข้างโอเคเลยแหละตรงนี้นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยจะมีเขียวกับขาวใช่ไหมก็หลักๆก็คือเปลี่ยนเป็นดำกับสแตนเลสพวกนี้ก็ได้แล้วก็อัพค่อยอัปเกรดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ สำหรับการเล่นหาเงินหลักๆในเกมนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงคือนี่ไม่ไม่ได้อยู่ในวิธีแต่ว่าเป็นการแนะนำนะคือพยายาม ทำ quest ด้านขวาเนี่ยเนี่ยนะด้านขวาเนี่ยทำให้เสร็จนะครับผมทำให้ คือทำให้เสร็จไปเยอะๆคือผมคือผมไม่รู้นะว่ามัน ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าทุกๆครั้งที่ผมทำ quest เสร็จเนี่ยลูกค้าจะเข้าร้านค่อนข้างเยอะเลยครับ คือมันทำให้เราแบบว่าแบบเงินเราก็นั่งขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับวิธีการ ที่ผมแนะนำไปสามวิธีก็ลองนำมาใช้กันดูนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเริ่มต้นเล่นเพราะว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างใหม่อยู่เหมือนกันนะครับผม ก็สามารถนำมาใช้กันได้นะครับผมส่วนคลิปต่อไปอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ช่อง GAz0K แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเพื่อ support ผมด้วยนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีกก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย